จากที่มันเป็นอย่างเงี้ย
โอเคค่ะนะเริ่มอ่าคลิปวิดีโอนี้เอามาเบิงลงอบกล้วยน้ำว้านะคะสวัสดีค่ะอีกรอบเนาะค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
อ่านำเสนอเลยค่ะ
อ่านำเสนอหน่อยเนาะก็คือเราอ่าเป็นโอกาสดีเนาะเราได้รับการสนับสนุนนะชาวบ้าน
อืม อืม
อ่าก็นี่เราทำกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์เรามีโดมโซลาร์เซลล์เนาะ
เนี่ยค่ะ เป็นเป็นตู้แบบนี้เด้อค่ะเออเนี่ย
เออก็ให้ทำให้ชาวบ้านนั่นแหละค่ะได้เพิ่มอืม
พลังงานแสงอาทิตย์เด้อค่ะนะ
ได้เพิ่มผลผลิตนะคะจากกล้วยห้าบาทสิบบาทกลายเป็น
อืม
สี่สิบห้าสิบจากการแปรรูปนะคะอืม
อืม นี่ค่ะ เป็นเหนียวหนึบนะ
อันนี้ ใช่ค่ะชิมได้ชิมได้
มาเพราะเป็นอย่างค่ะหนูกินเยอะแล้วอ่ะอ่ะชิมเลยอ่ะ
ชิมได้ เหรอ อืม
หนึบ
อืมคุณหนูกินมัน
เอาเอาเรากินทุกวันอยู่แล้วไง
อืม
เราก็รู้ก็คือให้ใช่
นุ่มมาก มันจะนุ่ม
ให้ให้ เอฟ ซี เอสมินเห็นว่าเออมันเนี่ยมันหอม
ค่ะมันจะนุ่ม ใช่
อืม
มันหอมธรรมชาติมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะเข้ามานี่หอมหอมห่วยห่วยอีหลีนะ
ค่ะค่ะใช่
อืม
มันจะหอมอ่ะแบบเป็นธรรมชาติ
แล้วถ้ามันได้แล้วมันจะหนึบหนึบเนาะกรึบกรึบเนาะ
เราดูที่ ประมาณสี่แดดนะคะ
อืม
อ่ะอันนี้คือแดดแรกอันนี้วันแรกเลยนะคะ
อ่ะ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 อันนี้วันแรกเพิ่งตากอืม
อันนี้คือแดดแรกใช่ค่ะพอตอนเย็นเราจะมากลับเพราะว่ามันติดเราจะมากลับแบบอย่างเงี้ยค่ะตักอืมกลิ้งอ่า
อืม เออกลิ้งกลับด้านอืมกลิ้ง
กลิ้งไว้ก่อนทีนี้พอวันที่สองมันก็จะเริ่มหมากขึ้นเรื่อยๆอ่าน่าจะประมาณโน้นนะคะโนนน
อ่ะอันไหนอันที่วันที่สองเราอยู่ในนี้ อ๋อนู่นนู่นกำลังออกอ่าน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะอ่า อ่าพอวันที่สองก็จะประมาณนั้น
อันนี้วันแรกในถาดนี้คือวันแรกอืม
ใช่ค่ะนี่วันแรกเมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้า
อันนี้วันที่สองจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง
ใช่อันนี้วันที่สองค่ะใช่นี่เริ่มแล้ว
อ่าเนี่ย
ทีนี้เย็นนี้เราจะมาเก็บ
อืมเย็นนี้
เอาเอาไปหมักในถังพลาสติกนั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่เคยเห็นเขาทำ
อ่าหมักน้ำหวานที่อยู่ในตัวมันนะมันจะออกมาเคลือบ
อืม เขา ฉ่ำ
ฉ่ำแล้วเราก็เอามาอีกรอบนึงเพื่อให้มันแบบคือน้ำอะค่ะให้มันน้อยลงน้อยลงก็คือเรา
อืม อืม
มันเป็นการเรนน้ำออกอยู่แล้วเนาะ
ใช่
กับอ่าหลักการอบทีนี้ยิ่งน้ำออกไปเท่าไหร่ความเข้มของน้ำตาลก็เหลือมากขึ้น
อืม
มันก็จะยิ่งฉ่ำฉ่ำฉ่ำนะคะประมาณสามครั้งก็คือสามแดด
ใช่ คือว่าง่ายๆว่า เราไม่มีอะไรมาเจือปนแบบ
ไม่มี
พาสเจอไรซ์สุดๆ
ไม่มีใช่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 
<laughs> แบบธรรมชาติสุดๆเด้อพี่น้องกล้วยกับกล้วยปลูกธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้น่าอันนั้นน่าจะแดดที่สาม
ไป ไปเราไปดู
นี่ค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะนี่
โอ้มันจะเป็น step อ่าของแต่ละวันที่ตากอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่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 คือแดดที่สาม
อืม
อันนี้แดดที่สามนะคะ
อันนี้บอกตรงมีมีไม่พอส่งเอาบอกไง
อืม ไม่พอไม่พอ
ไม่พอส่งเด้อค่ะใครจะสั่งบอกว่าโอ๊ยสั่งไห้เนี่ย
ไม่พอ ไม่ได้
เดี๋ยวสิเอาลัดคิ้วให้เป็นพิเศษว่าสันว่าเอออันนั้นเป็นพิเศษสำหรับสิมาคุยกับเพิ่นเด้อค่ะเด้อเออเนาะ
ไม่ <laughs> คือ เออ โอเคโอเค
มีคนมักกับมีเด้ผู้เขามากินกล้วยน้ำว้าเออ
ถ้า ใช่ ใช่
นะ
แบบคือคือมันไม่พอตรงนี้ค่ะอันนี้วันนี้เราจะเก็บแล้วค่ะเนี่ย
ถ้าทำเป็นกล่องหรือเป็นกิโลคะ
เอ่อเป็นถ้ามี
เป็นแพ็คหรือเป็นยังไงที่เขาส่ง
เอ่อเป็นกล่องละห้าสิบห้าบาทครึ่งกิโล
แล้วเราส่งค่าส่งรวมหรือยังไงหรือ
อ่าไม่รวมค่ะ
ไม่รวมคือคิดค่าส่งต่างหากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคิดคือ
ครึ่งกิโลห้าสิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่น้องครึ่งกิโลห้าสิบห้าบอแพงแล้วแต่ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าเหลือออเดอร์หรือบอพอออเดอร์
เป็นกล่อง อืม <laughs>
แต่ถ้าใครสนใจก็คือ
ค่ะ
สามารถตุนไว้ได้มันบอเออบ่อกล่วงหน้า
ใช ค่ะ อันนี้อันนี้คือเรามีลูกค้าแบบจองไว้แบบ
เนี่ยเห็นบอกค่ะจองแล้วเรียบร้อยทุกชิ้นโอ้โห
อืม
น่าทานมากเด้อพี่น้องนะ
ใช่ค่ะมันมันไม่มีอะไรเลยไง
เออ
มันมีแต่ธรรมชาติของมันเลยอะค่ะก็เลยว่า
อืม อันถอยออกมานี่บ่เป็นถอยอย่างนี้พี่น้องล็อกพิมพ์มันยางนี่เห็นบ่เนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะนอกนั้นก็คือเมื่อก่อนอันนี้คือเรากำลังเก็บถาดไปล้างเพราะว่าเราเราชาวบ้านหมักพริก
เออ นั่นแหละค่ะ อืม ใช่ อืม
อืมนั่นแหละค่ะ
พริกกระตากอบในนี่ได้สบายพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือกล้วยหอมมากแล้วพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันมันมันดีมันอย่างหนึ่งก็คือพอหน้าฝนเนี่ยแดดแบบคือคือเขาก็จะมีนั่นเนาะแต่ก็อย่างว่าทุกอย่างมีปัญหาเนาะ
เข้ามา มีค่ะแต่เราก็แก้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมก็มีวิธีแก้ของเขาแหละเนาะ
อ่าเวลา เวลาแดดไม่พออะไรอย่างนี้ก็มีอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้
อืม แต่บอกได้เลยใครอยากลดไขมันเอาไปน้องเจ้า บอกตรงๆค่อยถอยออกมาเพราะอะไร เริ่มแบบหอนอบจริงๆพี่น้องนี่ค่ะอ่านะอบจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ อย่างที่ว่าเนาะมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอ่าเศรษฐกิจชุมชนเราดีกว่าเนาะ
ใช่
อืม
คือหนึ่งเรา
นำเสนอเนาะ
เราไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นโรงงานอะ
เออ
มันเหมือน handmade เอางี้ดีกว่า
เออเป็นแบบอ่า handmade อ่าเศรษฐกิจชุมชนย่อยๆที่ว่า
เหมือน handmade เออ ใช่ ใช่ ใช่
ชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านอ่ะผู้รู้ช่วยเหลือผู้น้อยดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราไม่ได้หวังว่าจะต้องร่ำรวย
อืม หนูหนูคงใช้คำไม่ผิดนะที่ว่าผู้รู้ช่วยคนที่ว่าชาวบ้านอ่า
อืม ใช่ค่ะ คือคือเราไม่ได้หวังว่าเราจะรวยก็คือแค่ให้เขามีอยู่มีกินมีเงินใช้สามารถนำเอ่อ
อืมอืม
ผลผลิตที่เขาอะราคาต่ำ
ก็ตาม อ่ารอยพ่อหลวงเรานั่นแหละ
อ่ะใช่จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ
อืม
คือ มันก็ขึ้นอยู่เขาเขาเรียกว่าพ่อหลวงไม่ใช่ไม่ได้ห้ามคนรวยนะ
ใช่
ถ้าคุณจะรวยได้ท่านก็ให้รวยในแบบของคุณเออพอประมาณอ่ะ
ใช่ แต่อันนี้คือ พอเพียงของเรา
ใช่ค่ะอันนี้ของเราไง
แล้วก็เขาเรียกว่าพอเพียงเสร็จอ่าขยายให้
เออ
คนที่ไม่รู้อะไร
เรา
มาร่วม
ใช่ค่ะคือเราทำแบบพอประมาณเราต้องประมาณตนไงไม่ใช่เรา
เนาะ ใช่ ไม่ได้ไปเอาเปรียบเอารัดเขาเออเอาเปรียบรัดเราไม่เอาเออนั่นหนูเมนเป็นคนแบบนี้ได้บัดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่แหละนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ
อืมเนาะก็นี่แหละค่ะประมาณนี้ก็เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอืม
เออวันหลังเราก็ค่อยเออ ค่ะก็ใครใครสนใจก็ก็ติดต่อมาก็ได้ค่ะอยากชิมอะไรเงี้ย
อ่ะบอกเบอร์โทรเลยก็ได้อ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาได้ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรนี่ YouTube เนาะ
อ่ะค่ะก็ติดต่อมาที่คุณหนูได้เลยเนาะก็จะประสานอ่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเดี๋ยวเราส่งให้
อืม โอเค
ไปชิมคนละกล่องไม่ต้องซื้อเยอะ
เนาะ อืม
อืมอยากชิม
แต่แต่แต่ถ้าลงลงคลิปวิดีโอไปนะมีคนนึงแหละเขาบอกส่งมาเลยมีจากกองเอาหมดเมาหมดมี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 คนนึงอ่ะ
เหรอนะ เหรอ
บอกต้องไม่อยากจะออกชื่อตอนนี้ถ้าได้ยินปุ๊บแล้วก็แบบเฮ้ยเอาไม่ค่อยรอบนี้จะได้เอาหมดคนว่า
เหรอคะ เหรอ
เออคนคนเนี้ยถ้าได้ทำส่งอ่ะหนูบอกได้เลยเขา
อื ม
อ่านะจุดๆไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกทีหลังเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ถ้าขึ้นไลฟ์ได้เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออค่ะ โอเค
อะไรเนี่ยคนคนนี้จะแบบ นะ
ค่ะก็
เอาโอเคนะคะ อี พีนี้เป็นเสนอนี่ค่ะอ่ะเราออกมาข้างนอกมันร้อนพี่น้องเป็นเป็นโรงอบนะคะเป็นตู้อบอ่าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
ค่ะ เออ เห็นไหม แบบแล้วที่นี่เนาะก็ยังมีที่เที่ยวเนาะเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสวนองุ่น
อืม ใช่เนี่ยแต่ว่าไปแล้วไม่เจอเจ้าของพี่น้องที่เขาไปสวนองุ่นแต่ไม่เจอนะ
ค่ะ
เอาเราจะทำไงวันนี้เราจะบุกสวนองุ่นได้ไง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนูขี่รถพาไปเดี๋ยวจะไปเรื่อยเออ
นะ เดี๋ยวไปแล้วเราเอามอเตอร์ไซค์แว้นเข้าไปบุกถึงเจ้าของสวนแต่ณตอนนี้ อี พี นี้ ขอจบคลิปวิดีโอนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ